สกอร์หนึ่งเท่ากัน ยกบอลแรกมาแล้วณรงค์ฤทธิ์แทรกเข้ามาลูกนี้ครับ ซ้ายของเจ้าจูนครับอมรเทพคนหารครับรัชนนท์วงน้อยเสิร์ฟ บทเสิร์ฟจ้ำมาครับบอลแรกกิติทัศน์แล้วกิติทัศน์สามเมตรกลางฉลับบล็อกโอ้ยมือเดียวยังเกี่ยวได้อยู่ ฟรีบอลข้ามมาครับเป็นพิษณุโลกได้บุกอีกครั้งหนึ่งทำ first attack ไหมมาแล้วครับ first attack ครับเกี่ยวได้มาวิน จักรภพ ยกหัวเสามาณัฐพล มาวินแก้มาซ้ำที่ณัฐพลอีกครั้งหนึ่งครับติดบล็อก ดาบสามของณัฐพลครับเอาลงจนได้ครับ
หาช่องได้ดีครับณัฐพลกล้าหาญ
ร้อยเก้าสิบหกครับ ประเสริฐปิ่นแก้วรัชนนท์ลึกแล้วแต่ว่าบอลเร็วตามมาไม่ แล้วขานซ้ำดาบสองครับ
โอ้ย
นอร์แมนขานครับ
ตีลงไปมุมตำแหน่ง
นี่ชัดครับ นอร์แมนขาน บอลแรกยกมาซิวโดนลึกแต่ว่าบอลยังเกี่ยวได้อยู่ครับ หัวเสาลูกนี้ณัฐพลติดเต็มเต็มบล็อกครับต้องระวังครับลงมาเหยียบอมรเทพกันนะครับกับกุดคาบาน่า จักรภพ เสิร์ฟเอาแค่ประคองข้ามครับกิติทัศน์ ยกมาสามเมตรซ้ายโอ้โหโดนบ้างครับอมรเทพ
โอ้โห บิดมามุมตรงเนี่ยครับแล้วมาเจอโอ้โหณัฐพลครับ
ครับ จักรภพ อู้นรงค์ต้องแก้ไขครับ ชัดเลยครับณัฐพลยังร้องได้อยู่อมรเทพสามเมตรของกิติทัศน์ตีโอ้ยต้องบอกว่าฉลาดครับลูกนี้ครับตีกัน หกเท่ากัน เสิร์ฟภาพแผลครับสุวิทย์บุก้าตัวมันก็มาลึกแล้วสามเมตรครับ
โอ้ย
รัชนนท์แก้ตัวได้ แต่ถ้าผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยด้วย ยกบอลแรกมาแล้วทับโอ้โหทับกันแบบนี้เลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแล้วก็เสิร์ฟบิดมาแต่ว่ารับได้ดีครับ บนหลัง
ณรงค์ฤทธิ์แก โนแมนคาน บอลแรกยกมาสวยครับแล้วแทรกอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
บล็อกนี่หลอกสนิทเลยครับเอกวี
จังหวะแทรกไหลหลังลูกนี้ครับ
แล้วดูณรงค์ฤทธิ์ดึงครับโอ้โหดึงดีด้วยครับแล้วเหลือตัวเดียวครับบล็อกของเกียรติภูมิ สวยยกบอลแรกล้นมาแล้วทางฝั่งพิษณุโลกได้บุกแล้วมาตีลูกนี้ครับยังเข้ามือของมาวิน จักรภพตีติดบล็อกอีกแล้วครับสองครั้งสองคราวครับเป็นสุวิทย์บุปก้าครับ
โอ้โห
อืมบอลแรกสุวิทย์สวยแล้วยกสามเมตรครับกิติทัศน์เรียบร้อยครับเก็บเก็บงานได้ครับบล็อกเปลี่ยนพื้นสนามใหม่เปลี่ยนหลอดไฟใหม่ ตีลูกนี้ครับโอ้โหได้บล็อก ยกมาทางฝั่งของบุญชัยเอาสามเมตรอมรเทพครับ ขึ้นมาจากวอลเลย์บอลไฟฟ้านะครับสิบแปดปี ที่กับการเล่นไทยแลนด์ลีกปีแรกครับ หัวเสารัชนนท์ยังไม่ผ่านบล็อกครับรัชนนท์ครับ
โอ้โห เหมือนภาพซ้ำเลยครับ
มาดูเกมเสิร์ฟของประเสริฐปิ่นแก้ว ยี่สิบสองเท่ากันนะครับนี่เซตแรกนะครับคู่ขี้สูสีจักรภพเล่นกับบล็อกแล้วครับได้ touch block ครับสอง set point บอลแรกยกมาแล้วหัวเสาปัญญาติดบล็อกโอ้โห
โอ้ โห
ไม่ให้เกิดนะครับลูกนี้ คนแรกยกมาปัญญาบุตรสำริดแล้วไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องออกข้ามมา พงพัฒน์หัวเสาที่ณัฐพล เกี่ยวได้อยู่ครับ ปัญญาแก้ยาวๆไป โหหลังครับจักรภพเนี่ยครับดูความฉลาดของจักรภพ หัวเสาปัญญา
โอ้โห น้ำหนักใช้ได้ครับ ตีลงไปนี่ พงพัฒน์งัดไม่ขึ้นครับ
โอ้แต่จังหวะได้ลูกนี้มาสวยครับ
ครับ
ศิวดล กว่าครับ
ครับ
บอลแรกไม่ดีปัญญา ต้องแก้ครับสุวิทย์ รัชนนท์ไหมแล้วเป็นสามเมตรครับจักรภพโอ้โหฉลับบล็อกของเอกวิน จักรภพ สุวิทย์ ขอเองไหมสามเมตรของปัญญาครับ
โอ้ย
บอลหน้าสามครับ ลุกกันห้าคนเลยครับ ยกมาแล้วเข้ามาทับครับวนลูกนี้สวยครับทางปัญญาบุตรสำริด
จังหวะวนออกไปตีหัวเสาครับจากตรงกลางของปัญญาครับพัดบอลออกไปไกลครับ
ไปสตาร์ทที่ตำแหน่งหกนู่นเลยครับกล้าหาญ สามสิบสองปีแล้วนะครับ สามเมตรสวยครับปัญญา
โอ้โห
อมรเทพ รัชชานนท์ ยกมาแล้วสามเมตรครับจากภพติดบล็อกนี่ครับพอเลือกเข้าด้าน
โอ้โห
สิบหก สิบเจ็ด เอกวี ตอนแรกสวยครับนัทพลแล้วเล่นเลยครับนี่ครับอยู่แดนหน้าครับมา การประกบคู่แข่งขันในเลกที่สองครับก็ติดตามได้ทาง แฟนเพจครับ Facebook Live ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย รวมไปถึง Facebook ของ รัชนนท์วงน้อยเสิร์ฟ ศิวดล แล้วสามเมตรครับ
โอ้โห
เต็มหลังบ้าน รัชนนท์ อยู่ที่ศิวดล รถอีกแล้วครับโอ้โห ขานครับ นี่ครับ บอลแรกนี่ครับได้เป็นเอสครับเสี่ยงแล้วคุ้มครับ เหลือ สวยพงพัฒน์ แล้วยกมาสามเมตรครับจักรภพ นี่แหละครับใช้จักรภพเล่นกับบล็อกครับ เสิร์ฟมาครับกิติทัศน์ รัชนนท์ติดเต็มเต็มบล็อกครับบล็อกกราบมาเสิร์ฟของ เอกวี มนบางศรี ยกมือเดียวครับเรียบร้อยเลยครับแม่ครับ
ครับ
เข้ามือพอดี ยกมากิติทัศน์โอ้แล้วดูสูตรครับแม่
โอ้โห้
โอ กิติทัศน์วิ่งเป็นออกวิ่ง จักรภพ กิติทัศน์ยกมาแล้วอมรเทพครับเกี่ยวได้อยู่นะครับพงษ์พัฒน์ จักรภพติดปลายนิ้ว พงพันธ์ยกมาหัวเสาให้ณัฐพลเล่นกับบล็อกครับ กิติกรสามเมตรแล้วก็นี่นะครับ
แตะหยอดลงไปหลังบล็อกครับข้างหลังนี่ลงไปลองรอบอลยาวหมดนะครับ
โอ้โหนี่ครับ
นี่ครับ แล้ว
นี่ต้องบอกว่าแอบเขาแอบเข้าบ้านครับกิติทัศน์
ตัว ครับแล้ว
ตีกันไม่ขาดนะครับห่างกันหนึ่งคะแนนเดี๋ยวดูสักประมาณคะแนนเล็กคะแนนเล็กคู่ขึ้นไปครับ คะแนนสองหลักขึ้นไปเลยครับปัญญาเซตอีกไหม
โอ้โห
มาวินมณีวงศ์ สวยครับกิติทัศน์แล้วไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลไม่เต็มมือ หัวเสาราชนนท์ defend ได้ครับศิวดล แล้วสามเมตรของปัญญาเต็มเต็มครับ เต็มเต็มคาราเบลของบล็อกเลยครับ
ลูกว่าคานครับสวยกว่าครับบล็อกโลปิดมุมฉีกครับ
ต้องบอกว่านอร์แมนคานซื้อแบบ man to man นะครับ สวยครับบอลแรกสวย แล้วจักรภพ
โอ้โห
ตอบแทนความสวยงามครับกิติทัศน์
หน้าตายเอาเรื่องนะ
สวยครับจุดนลูกนี้ สายของเจ้าจูน จักรภพเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ออกครับ เสิร์ชยกบอลแรกมารัชนนท์สามเมตรครับโอ้โห
โอ้โห
ไว้ใจได้จริงๆครับจักรภพแสงสี
ขอ
เอกวี ขานแล้วขานตามมาเล่นเองยังรองได้อยู่ ต้องแก้ครับต้องแก้โดยซ้ายของมอนเทพ บอลเร็วสุดเอื้อมของนอร์แมนคาน จักรภพครับไปโดนมาวินขวาง ลงฤทธิ์สามเมตรให้กิติทัศน์ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โซนยังไม่นิ่งเลยครับโซนของกอกกูดครับยังพลวันพลเกตหรือเปล่าครับเซตเตอร์ครับวิชัยยุทธ เดี๋ยวรองวิชัยยุทธจะ ยกมาหัวเสาลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้สองคุมกำเนิดครับ
โอ้โห ซ้ำที่เดิมครับตีติดมาทางประเสริฐปิ่นแก้วครับ
คือ action ของจักรวาลมันดูตีง่ายไปหน่อยครับ เนี่ยดูตีไม่มีเหลี่ยมนะครับคือตีว่า เป็นจอมบล็อกอยู่แล้วครับยี่สิบสี่ สิบห้าครับ set point พิษณุโลกได้เลยไหม ฟรีบอลข้ามมาครับ แล้วอามอเทพบานไปนิดนึง ปัญญาจบที่ปัญญาไหมยังไม่จบแต่เรียบร้อยครับแอนและ เงินรางวัลสะสมมีผลต่อความมั่นคงของสโมสรครับ สายครับอมรเทพ โอ้โหตีใส่มาวินมาในวงครับ สามต่อห้า บอลแรก ยกมาแล้วหัวเสาครับปัญญา ณัฐพลตีบอลมันต่ำครับ
โอ้โห
speed บอลมันต่ำมากครับ กิติทัศน์ไม่ดีช่วยข้ามมาก่อน ตีบอลมาครับทางศิวดล จักรภพระเบิดบล็อกครับเอาทัด แต่โรลิสสั้นหลัง น้ำหนักก็ยัง ประเสริฐบอกขอสูงอีกนิดนึง สวยครับบอลเสิร์ฟบอลแรกก็ดี ตีลูกนี้รองได้ครับศิวดล ปัญญาทำยังไงตีเข้ามาด้านใน
โอ้โห
ดูดูครับเราก็กลับไปดูลูกต่อไปครับณรงค์ฤทธิ์
จังหวะโผล่
บอลสั้น
ที่ปัดออกข้างฉลับบล็อกลงไปได้สวยครับ
กิติทัศน์บอลแรกต้องดึงแล้วกิติทัศน์ตามมาเล่นบอลสามปั่นเบาๆ เอกวี กิติทัศน์ครับ เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ชอบ บอลแรกครับศิวดล หัวเสาปัญญา เก็บได้ครับออกบอลแรกเป็นทาง
เสิร์ฟมาจักรวาลรับสวยครับ ยกมาให้จักรภพอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ตีตีสบาย ยกสามเมตรหลังเหมือนกันครับอมรเทพยังรองไว้ได้ ได้ไหมครับ ได้มาโอกาสเป็นของทางพิษณุโลกแล้วก็บอลสั้นหลังของประเสริฐปิ่นแก้วครับ นะครับเป็นกฤษฎีกรครับโอ้โหใช้จังหวะดีครับลูกนี้ ตีเต็มข้อเลยครับ ปัญญาเสิร์ฟต่อครับ รับขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยกมาที่หัวเสาจักรวาลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้โหโดนโดนบล็อกของประเสริฐครับลงใส่ตัวเลยครับลูกนี้ โดดเสิร์ฟลูกนี้มาเบาๆณัฐพลรับได้ยกมาบอลเร็วเกียรติภูมิตีลงไป ต่อสิบเก้า เสิร์ฟมานิ่งๆครับรับดีลูกนี้แล้วก็อมรเทพอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้มุมตรง
คืนที่กิติภูมิรามสินเนี่ย แม่น ประเสริฐปิ่นแก้ว พัฒนพงศ์ครับยกบอลแรกสวยมากแล้วบอลเร็วนี่นะครับแหมก็ยังยังไม่เต็มไม้เต็มมือเท่าไหร่ ศิวดล แล้วสามเมตรปัญญาโอ้โหหน้าสามแล้ว แต่ปัญญาต้องระวังต้องระวัง ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าอย่ามองแค่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับต้องระยะยาวต้องระวังครับมันเก็บสะสม ติดบล็อก
โอ้โหจักรวาลลูกนี้
โอ้โห โกรธเคืองเรื่องใดครับตามไปบล็อกจักรวาลอยู่คนเดียวเลยครับตอนนี้ เมื่อกี้อยู่หัวเสาก็ยังโดนบล็อกของประเสริฐเน้นเร็วกว่าบล็อกครับ กิติทัศน์ แล้วกิติทัศน์ครับเคาะเบาๆอยู่ยังรองได้อยู่ ณัฐพลโอ้โห ไม่ต้องไปไหนเลยครับลูกนี้เพื่อเสมอ สองสอง บอลแรก แล้วอมรเทพครับไม่เหลือลูกนี้ครับ
เรียบร้อยครับ
ก็ใช่ครับ ต้องบอกว่าจิกไม่จบครับ ยกมาอีกครั้งหนึ่งแก้ตัวเข้ามาวิน ยังยังไม่ดีขึ้นครับโอ้แต่ว่าน่าจะลงนะ มาเป็นหนึ่งต่อสอง ปัญญา ปัญญาขอเองครับคืนไปที่คนเดิมเลยครับจักรวาล
รับเองตีเองลูกนี้ มาตี โอ้ยหลบจักรภพลงไปสวยครับ
ต่อสาม บอลแรกเกี่ยวมาด้านใน แล้วตีตรงนั้นครับอมรเทพ จักรวาลโดนอีกแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห
รัชนนท์แล้วจักรภพครับเคาะเบาๆมาสามเมตรบ้างครับกิติทัศน์
โอ้โห
เอกวี รัชนนท์ยกบอลเร็วติดบล็อกเต็มๆพยายาม
โอ้โห ดูจังหวะนี้ครับ แล้วก็
บอลซี่ครับบอลซี่ของ
คอบอดี้ยังแข็งแรงอยู่นี่ต้องต้องนับถือครับ
แล้วขึ้นสามเมตรครับโอ้ยยังเกี่ยวได้จังหวะสองไม่มีแล้วก็
แปดต่อสาม เสิร์ฟมาณัฐพลรับแล้วก็ขึ้นมาตีเองลูกนี้ครับติดบล็อกยังรองไว้ได้ครับรัชนนท์ยกไปให้จักรภพ ตียังรองไว้ได้ครับแล้วก็สามเมตรหลังเหมือนกันลูกนี้ ยังไงครับ
โอ้ค่อนข้างห่างนะครับโอเซตนี้ เสิร์ฟสวยแล้วรับสวยครับ จักรภพติดบล็อกเต็มๆครับ ออนเทพคนหาง สวยมากครับบอลแรกแล้วผลักมา ยกมาอมรเทพครับต้องแก้ไข สายต้องขยับมีล็อกหนึ่งครับ ติดก่อนแล้วหัวเสาครับปัญญา ไวจริงๆข้อเท้าของณัฐพลเนี่ย ยกครับ อมรเทพอีกครั้งหนึ่งฉลับบล็อกนี่ครับความได้เปรียบ
โอ้โห สี่ต่อสิบเอ็ดครับรับมาครับลูกนี้แล้วก็ยันบอลโอ้โหกฤษฎิกรครับ สิบหกเซนติเมตรปัดเสิร์ฟเสิร์ฟมารับบอลหนึ่งถวยพาสมาอมรเทพเก็บได้ครับยกบอลกลางลูกนี้ยังรองไว้ได้อยู่กิติทัศน์ว่าไงตีฉลับบล็อกแล้วก็ลงในแดน